สวัสดีนะครับ ทุกทุกท่าน 안녕하세요 你好 สลามอะลัยกุม Good morning นะ Welcome to the channel ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD88 หมอฤทธิ์ ผ่าดาว ยูทูบ ดอท คอม โหราศาสตร์ไทยระบบสุริยยาตร์รายการดูดวงชะตาคำพยากรณ์ต่างๆ เป็นการดูแบบโดยรวมมหภาค เป็นการบอกดีร้ายจากหลักสถิติ เพื่อเป็นแนวทางในการวางแผนการดำเนินชีวิตต่อไป ตามหลักธรรมะ ทานศีลห้าภาวนาอันเป็นมงคล ก่อนรับชมรับฟังคลิปคำพยากรณ์ได้โปรดช่วยกด Subscribe กดติดตามช่อง YouTube และกดกระดิ่ง ท่านจะได้รับชมคลิปดูดวงชะตาดีๆ ส่งฟรีถึงบ้านทันทีเลยอย่าง Delivery บริการด้านอื่นๆนะครับ ท่านใดสนใจดูดวงชะตาก็ติดต่ออาจารย์ได้ ดูฤกษ์ทำการมงคลต่างๆ ฤกษ์ออกรถขึ้นบ้านใหม่ เปิดร้านแต่งงานผ่าคลอด ดูเปลี่ยนชื่อนามสกุลนะครับ ดูบ้านเลขที่ อืมหนึ่งสองสาม สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการดูดวงชะตารายวัน หรรษามหาสนุกนะครับ ประจำในวันพุธที่ สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะ แรม สิบสาม ค่ำเดือน สี่ ปีชวดตามปฏิทินโหร นะครับ วันนี้ห้ามทำการมงคลใดๆนะ จะออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านเล็กๆห้ามทำการมงคลในวันนี้ นะ เพราะว่า เป็นวันอุบาทนะครับ แล้วก็ให้ฤกษ์ไม่ได้ด้วยนะ ในดวงชะตา นะครับ โอเคนะ เพราะฉะนั้น อันนี้มาพูดถึงในเรื่องของ อ่า ความฝันกันก่อนสำหรับผู้ที่ฝันในแรม สิบสาม ค่ำ นะ ถือว่าความฝันเนี่ยจะเป็นจริงนะครับ แล้วก็เป็นผลดีเสมอนะ ในเรื่องของความฝัน นะครับ มาพูดถึงในเรื่องของการใส่เสื้อผ้าชุดใหม่ประจำในวันพุธ มีสุขมาก แหมดีมากใส่ชุดใหม่เลยนะ สระหัวใหม่ในวันพุธจะเป็นความ ตัดผมใหม่ในวันพุธจะเกิดทะเลาะวิวาท ตัดเล็บวันพุธเจริญสวัสดี ทาน้ำมันในวันพุธมีสิริสวัสดี นะครับ โอเคก็ถือว่าทาน้ำมันได้นะ มาถึงเสี่ยงเซียมซีประจำวันกันอย่างรวดเร็วเลยนะครับเซียมซีประจำในวันนี้ได้ใบที่ ติ๊กตอกติ๊กตอกนะเออเมื่อวานลืมแก้นะแต่วันนี้แก้แล้ว <laughs> ต้องแก้ต้องแก้นะเออใบที่หกสิบสองนะโชคชะตาของท่านในช่วงนี้ถือว่าท่านเนี่ยต้องรู้จักประมาณตน นะครับไม่ว่าคิดทำอะไรก็แล้วแต่ต้องรอบคอบให้มากให้ระวังในเรื่องของคำพูดคำจาอาจจะทำร้ายตัวท่านเองได้นะครับสิ่งที่ท่านคาดหวังในช่วงนี้จะยังมีอุปสรรคนะยังไม่สมหวัง ในด้านของความรักเนี่ยคุณจะต้องใช้ความอดทนให้มาก นะครับกับปัญหาต่างๆท่านจึงจะสมหวังในเรื่องของความรัก ธุรกิจการค้าการขายของท่านในช่วงนี้นะครับจะยังพบกับอุปสรรคปัญหาอยู่ต้องอดทนรอรอคอยก่อนนะ ในเรื่องของการสมัครงาน ก็ยังต้องรอคอยก่อน นะครับคะแนนสอบ ถือว่าวันนี้ก็ถือว่าดีนะในเรื่องของคะแนนสอบของคุณ นะ โอเคนะครับอันนี้มาถึงช่วงปรากฏการณ์ผ่าดาว today กันเลยอย่างรวดเร็วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยดวงชะตาในวันนี้พูดถึงในเรื่องของสีก่อน สีที่ควรเว้นนะสีที่ควรเว้นในวันนี้เลยก็คือสีชมพู นะครับสีชมพูสีที่ดีประจำวันเนี่ยก็จะมีสีเขียวสีฟ้าสีดำสีส้มเป็นต้นนะ สีที่ดีสุดในวันนี้เลยนะครับก็คือสีดำสีทองสำริดสีโกโก้ได้ สีที่รองลงมาคือสีขาว สีเหลืองสีครีมได้ นะ อัญมณีก็ออกออกดำๆนะครับเออในดวงชะตา ทิศที่ดีประจำวันก็จะมีตะวันตกเฉียงเหนือแล้วก็ตะวันออก นะเป็นทิศที่ดีประจำในวันนี้นะครับเพราะฉะนั้นคนที่เกิดในวันอังคารเนี่ยวันนี้ต้องระวังไม่ควรทำอะไรซึ่งเป็นปัญหา ระวังเรื่องเดือดเดือดร้อน นะครับอุบัติเหตุเครื่องจักรเครื่องยนต์ต่างๆไม่ควรที่จะเสี่ยงโชคใดๆทั้งสิ้นให้นิ่งๆเข้าไว้ในวันนี้คนเกิดในวันอังคาร นะครับ ส่วนคนที่เกิดในวันพุธกลางคืนถือว่าดีมาก นะครับถือว่าคุณจะมีโชคลาภหรือได้รับผลประโยชน์จากอบายมุขต่างๆหรือความเชื่อความศรัทธาในสิ่งใดสิ่งหนึ่งเนี้ย ก็จะส่งผลให้ชะตาชีวิตของคุณเนี่ยเป็นไปในทิศทางที่ดี นะครับมีเงินมีทองมีโชคลาภเข้ามานะคนเกิดในวันอาทิตย์ก็อาจจะเหน็ดเหนื่อยหน่อยในวันนี้ นะครับเกิดก็ต้องใช้ความอดทนให้มากคนเกิดในวันจันทร์ก็ดีวันพุธก็ดีนะก็ไม่ได้มีปัญหาหรืออุปสรรค ใดๆนะครับเพราะฉะนั้นวันเนี้ยคนเกิดวันอังคารนะต้องระวังให้มาก นะทำอะไรด้วยความไม่ประมาทนะครับ โอเคอันนี้ก็จะมาพูดถึงอิทธิพลของ ดวงดาวนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในดวงชะตานะครับก็ดาวพระพฤหัสบดีก็ยังติดพิษสุนัขอยู่ ยังไม่ดีนะภัยทางบกต่างๆนะอุบัติเหตุรถชน สุนัขกัดรวมถึงคนกัดด้วยนะครับ แล้วก็ในเรื่องของ ดาวพระจันทร์นะครับในวันนี้ดาวจันทร์ก็จะมีปัญหาอุปสรรค นะดาวจันทร์ก็มีปัญหาอุปสรรคติดพิษสุนัขเหมือนกัน นะครับตั้งแต่ช่วงเวลากี่โมงแหละสองทุ่มสี่สิบห้านาทีเป็นต้นไปเลย นะเพราะฉะนั้นใครทำงานในช่วงกลางค่ำกลางคืนก็ต้องระมัดระวังนิดนึงอุบัติเหตุต่างๆภัยทางบก นะก็คือก็ระวังสุนัขกัดเลยนะเออทำอะไรโดยความไม่ประมาทนะครับ แล้วก็ถ้านอกเหนือจากนั้นก็ก็อาจจะมีดาว อ่าเนปจูนนะนะดาวเนปจูนที่ดับ นะครับช่วงเวลาสี่โมงเย็นนะนะเอออยู่ที่ราศีกุม นะเพราะฉะนั้นในในในทางโหราศาสตร์ไทยระบบสุริยะ ของไทยเนี่ยก็ไม่ได้ นั่นของดาวเนปจูนไว้นะครับแต่อาจารย์ก็จะดูให้ นะทายให้ไปก็ ถือว่าอาจารย์เป็นหมอดูนะนักพยากรณ์นะที่ เก่งในสามโลก <laughs> ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องพูดโรคไหมนะเบาหวานความดันไขมันนั่นนะเออนะเพราะฉะนั้นก็จะทายให้เพราะดาวเนปจูนในวันนี้นะก็ก็ถือว่าดาวเนปจูนเนี่ยเป็นดาวพระเคราะห์ดวงใหม่ที่ค้นพบหลังจากดาวมฤตยูเนี่ยเมื่อเวลาประมาณ วันที่ ยี่สิบ กันยายน คริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบหก ลักษณะของดาวพระเคราะห์นี้เนี่ยก็ยังไม่ได้เป็นที่แพร่หลายมากนักในการโคจรของดาวเนปจูนเนี่ยจะใช้ระยะเวลาเนี่ยนะผ่านแต่ละราศีเนี่ยใช้เวลา สิบสาม ปี เก้า เดือนโดยประมาณลักษณะของดาวเนปจูนเนี่ยมีความคล้ายคลึงกับดาวมฤตยูนะแต่มีความหนักไปทางหนักแน่นยิ่งกว่าสมมุติว่าจะทราบผลการพยากรณ์ชีวิตถ้าหมอดูประเภทของดาวมฤตยูเนี่ยก็จะดูเป็นแบบในทางโหราศาสตร์ถ้าหมอดูในฝ่ายของดาวเนปจูนเนปจูนเนี่ยก็จะเหมือนกับนั่งทางไหนมฤตยูเปรียบเทียบกับวิทยุนะเนปจูนจะเปรียบเทียบกับโทรทัศน์มฤตยูเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับการใช้เวทมนต์ส่วนดาวเนปจูนเนี่ยเป็นดาวที่ใช้เกี่ยวข้องกับภูตผีปีศาจหรือญาณได้กล่าวถึงดาวเนปจูนไว้ดังนี้ดาวเนปจูนเนี่ยประกอบด้วยเสี้ยวพระจันทร์แห่งความหมายก็คือความรู้สึกและจะมีคทาของพระอาทิตย์แทงตลอดเป็นดาวที่แปลกประหลาดคล้ายคลึงกับดาวมฤตยูในทางกรณีที่ผลแห่งกิริยาของดาวนี้ยากที่จะมนุษย์จะเข้าถึงหรือเข้าใจได้ถึงและมีความตรงกันข้ามกับดาวมฤตยูด้วยดาวมฤตยูก็คือดาวภัยอาเพศการปฏิวัติการเปลี่ยนแปลงนะครับหรืออย่างหนึ่งเรียกว่านักไสยศาสตร์นะเออเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องห่วงหรอกนะดาวมฤตยูทับดวงชะตาเมืองเนี่ยแหมใส่กันสุดฤทธิ์สุดเดชนะการเล่นของนู่นนี่นั่น นะคุณเชื่อเถอะนะมีเล่นอยู่แล้วนะเป็นธรรมดานะต่างคนต่างปล่อยปล่อยของกันนะนะและดาวมฤตยูก็จะเป็นดาวนักประดิษฐ์เนรมิตเครื่องกลไกต่างๆเพราะฉะนั้นในดาวมฤตยูทับที่ราศีไหนก็แล้วแต่เนี่ยห้ามคาดหวังนะ เออเพราะฉะนั้นถ้าคุณคาดหวังเนี่ยมันจะไม่เป็นไปอย่างที่คุณหวัง แต่ถ้าคุณไม่หวังเนี่ยมันมีโอกาสที่จะเกิด อย่างเช่น ยกตัวอย่างนะ แค่ยกตัวอย่างนะ ถ้าถามว่าจะมีการปฏิวัติไหมเออถ้าคุณคาดหวังว่ามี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 ไม่มีหรอกนะ แต่ถ้าคุณไม่คิดว่าไม่มีหรอกมันจะมี <laughs> อาจารย์ไม่เกี่ยวนะ ส่วนของดาวเนปจูนเนี่ยเป็นคนที่รักสมถะและนิยมในเรื่องของความสวยความงาม ตลอดจนถึงการถ่ายทอด สะท้อนถึงกระแสคลื่นบันดาลให้บุคคลประเภทที่บทเพลงกวีอะไรต่างๆเนี่ยอย่างลึกซึ้ง และดูเหมือนกับว่ามีลับลมคมในนะคือคล้ายกับการสร้างวิมานในอากาศนะนะเป็นแก๊สเป็นหมอกควัน หรือจินตนาการก็ได้ เพราะฉะนั้นสรุปง่ายๆ ดาวมฤตยูก็คือดาวเกี่ยวข้องกับการใช้เวทมนต์คาถา ส่วนเนปจูนเกี่ยวข้องกับการใช้ยาน ยานพิเศษนะ สามารถติดต่อได้กับปรโลกด้วย และยังอย่างรู้อดีตอนาคตด้วย เพราะฉะนั้นนะครับดาวเนปจูนตอนนี้ก็ดับดับอยู่ที่ราศีกุมนะเออจะส่งผลอย่างไรมันมีดาวอะไรอยู่บ้าง มันมีทั้งดาวอาทิตย์ ดาวพุธ ดาวศุกร์นะเออเนปจูนก็อยู่ในเรือนของพระราหูนะเพราะฉะนั้นก็ให้ระวังในเรื่องของ อ่าไข้เจ็บโรคภัยไข้เจ็บต่างๆนะครับ หรือว่าเรื่องร้ายๆนะสุขภาพอาจจะทรุดโทรมนะครับ เป็นอย่างหนักนะต้องระมัดระวังไว้ด้วยนะครับ ในดวงชะตาคุณ ในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับความรักด้วย นะครับ ความรักบางคนก็อาจจะโรคเก่าจะกำเริบนะเกิดแผลมีคนดูถูกนะถูกข่มเหง ให้ระวังในเรื่องของการถูก อาโจรกรรมด้วย นะครับทำอะไรก็ต้องโดยความไม่ประมาทนะนิดนึงนะบางทีคุณอาจก็อาจจะมีเรื่องอึดอัดทุกข์ใจ นะครับ มีความขัดแย้งกับคนใกล้ชิดด้วยเช่นกันนะก็ต้องระมัดระวังไว้นิดนึงนะครับ มาเริ่มต้นที่ชาวลัคนาราศีเมษเนี่ยนะครับ ชาวลัคนาราศีเมษในเรื่องของงานของคุณเนี่ยดาวพระเสาร์นะก็ยังเป็นเกษตรอยู่ นะมีความมั่นคง ดาวเสาร์ในวันนี้ก็ส่งผลให้คุณเนี่ยจะมีความ ขยันขันแข็งนะครับ มีความรับผิดชอบในเรื่องของการงาน นะครับทำไปเลยจะเป็นผลดีในดวงชะตาคุณ ส่วนดาวการเงินก็ถือว่ามีความมั่นคงที่ดี มีความเข้มแข็ง นะครับ ความรักเนี่ยคนรักคู่ครองรวมถึงในเรื่องของคู่สัญญาเจรจาตกลงต่างๆ ก็จะนำลาภมาให้ นะในดวงชะตาคุณแต่ก็ต้องระวังในเรื่องของ ผลประโยชน์ไว้นิดนึง นะครับ ถ้าคุณตกลงอะไรไว้แล้วแต่เนี่ยก็ต้องมีสัญญานะนะเออถ้าสัญญาปากเปล่าเนี่ยอาจจะมีปัญหาอุปสรรคได้ต้องระวังไว้ด้วยนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีพฤษภชาวราศีพฤษภในเรื่องของการงานวันนี้โดดเด่นมาก แต่มีโชคลาภในเรื่องของการงานนะครับ ส่วนการเงินเนี่ยดาวพุธเนี่ยก็เข้าไปสู่ในภพกัมมะนะเพราะฉะนั้นการเงินในวันนี้ก็ถือว่าได้เงิน นะครับ การงานก็ถือว่าเป็นปกตินะในดวงชะตาแต่ก็ต้องระวังในเรื่องของคำพูดคำจาไว้ด้วย ส่วนในเรื่องของความรักวันนี้ไม่ค่อยดีนัก นะครับ ให้ระวังอุบัติเหตุอย่างน้อยๆมีบาดกระดาษบาดนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศี เมถุน ชาวราศีเมถุนเนี่ยดวงชะตาคุณเนี่ยดาวประจำตัวก็ไปอยู่ในภพสู่พระแล้ว นะภพสู่พระคือชื่อเสียงความดีงามความสำเร็จความเจริญรุ่งเรืองที่ดีคุณก็จะได้ในสิ่งนั้นด้วยเช่นกันนะครับส่วนในเรื่องของการเงินเนี่ยดาวพระจันทร์เนี่ยก็ไปอยู่ในภพมรณะหมายถึงคุณมีรายจ่ายเก็บเงินไม่ค่อยอยู่ นะครับคนที่เคยช่วยเหลือสนับสนุนคุณเนี่ยก็ไม่รู้หายหน้าหายตาไปไหนในช่วงนี้นะครับส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยดาวพฤหัสบดีก็อยู่ภพมรณะมรณะอยู่นะก็ยังไม่ค่อยดีนะครับส่วนบางคนต้องระวังในเรื่องของคดีความไปด้วยนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศี กรกฎนะชาวราศีกรกฎเนี่ยดาวประจำตัวคุณอยู่ในภพปัตตนิ นะครับหมายถึงคุณจะสุใส่ใจและห่วงใยในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับคู่สัญญาหรือเพศตรงกันข้าม นะครับเพราะฉะนั้นก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีการงานต้องระวังให้มากวันนี้งานไม่ค่อยดี นะครับส่วนความรักของคุณเนี่ยก็ถือว่าได้คู่ครองที่ ถูกอาธยาศัยกันดีในดวงชะตา นะชาวราศีกรกฎเนี่ยมักจะได้คู่ที่ดูแก่อายุมากกว่าประมาณเนี้ยนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีสิงห์ชาวราศีสิงห์ในเรื่องของงานวันนี้ดาวการงานถือว่ามีความมั่นคงมีความเป็นปึกแผ่นที่ดีในเรื่องของการงาน นะครับแต่ต้องระวังเรื่องเสียหายในเรื่องของ การงานด้วยเช่นกัน นะครับในดวงชะตาทำอะไรก็โดยความไม่ประมาทนิดนึง นะญาติพี่น้องก็อาจจะมีปัญหานะครับแล้วก็ส่วนในเรื่องของ ความรักก็ถือว่ามีโชคลาภที่ดีในวันนี้นะก็ไม่ได้มีอุปสรรคอะไรนะครับดาวพุธก็คุณก็มีรายจ่ายเกี่ยวข้องกับเพศตรงกันข้าม นะในดวงชะตาของคุณ นะครับต่อมาชาวลัคนาราศี กันชาวราศีกันเนี่ยดาวประจำตัวคุณไปอยู่ในภพอริแล้ว นะเพราะฉะนั้นคุณอดทนนิดนึง นะอดทนหน่อย นะครับเออเดี๋ยวพอวันที่อ่าแหมดวงรายวันคุณก็ต้องติดตามไปเรื่อยๆนะ <laughs> ไม่นานไม่นานไม่นานเออเพราะฉะนั้นคุณจะต้องติดตามคลิปของอาจารย์ไปตลอดนะคุณจะได้ระมัดระวังไว้นะด้วยในดวงชะตาของคุณ นะครับอุปสรรคก็ต้องระวังระวังแล้วก็ระวังศัตรูเก่าๆนะจะสร้างความเดือดร้อน นะให้กับคุณนะครับ แล้ววันนี้ระวังการถูกใส่ร้ายป้ายสีในเรื่องของชื่อเสียงด้วยนะ นะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีตุล ชาวราศีตุลเนี่ยดวงชะตาของคุณในวันนี้ นะก็ถือว่าการงานเนี่ยดาวพระจันทร์ก็อยู่ในภพพันธุ วันนี้งานดีนะครับมีงานเข้ามาติดต่อที่บ้าน นะมีติดต่อเข้ามาส่วนในเรื่องของการเงินจ่ายแหลกเก็บทรัพย์ไม่อยู่ความรักก็ไม่ค่อยดีทะเลาะเบาะแว้งกันนะนะ เออในดวงชะตา ต่อมาชาวลัคนาราศี พิจิก ชาวราศีพิจิกเนี่ยในดวงชะตาของคุณเนี่ยดาวพระอาทิตย์นะงานก็ไปอยู่ภพพันธุนะคุณก็นำงานกลับมาทำที่บ้าน นะคุณจะต้องขยันขันแข็งให้ดีนะในเรื่องของการงานของคุณนะครับส่วนในเรื่องของการเงินเนี่ยดาวพฤหัสบดีในวันนี้ก็ถือว่าถ้าคุณทำธุรกรรมก็มีโอกาสที่จะผ่าน นะแต่มันก็อาจจะมีอุปสรรคไว้ด้วยนะเพราะดาวพฤหัสของคุณเนี่ยยังไม่ค่อยดีนักในดวงชะตา นะครับส่วนในเรื่องของความรักเนี่ย นะดาวศุกร์ก็อยู่ในภพพันธุคนรักคู่ครองก็ดูแลบ้านช่องเป็นอย่างดีนะครับต่อมาชาวลัคนาราศีธนู ราศีธนูเนี่ยในเรื่องของ การเงินของคุณในวันนี้ก็ถือว่าจะมีดอกมีผลที่ดีเข้ามานะครับดาวประจำตัวของคุณเนี่ยก็ถือว่ามีความเข้มแข็งนะจะมีอำนาจที่ดีนะในเรื่องของเงินเงินทองทอง นะครับดาวการงานก็ถือว่าได้งานนะประสบผลความสำเร็จสมหวัง นะครับในดวงชะตาของคุณนะต่อมาชาวลัคนาราศีมังกรเออไปอ่านคอมเมนต์บอก เอ๊ะอาจารย์ทายราศีมังกรวันไหนนะ ไม่เห็นทายเลยอะโถที่ไม่ทายเพราะว่าราศีมังกรดวงดีเกินไปไง ดวงดีเกินไปก็เลยไม่ทาย แหมไม่ได้มีอะไรหรอก <laughs> มันดีเกินไงดีทั้งในเรื่องเงินทั้งโชคลาภโอ้ยดีสารพัดนะก็เลยไม่ทายนะเออแต่วันนี้นะครับดาวเป็นตัวของคุณในสุขภาพร่างกายของคุณก็ต้องดูแลนิดนึง นะแต่คุณก็มีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งที่ดีในดวงชะตาได้รับการสนับสนุนส่งเสริมที่ดีจากผู้หญิงมักเป็นส่วนใหญ่นะครับระวังจะมีปัญหากับบริวารนิดนึงนะในดวงชะตาของคุณแต่งานวันนี้ก็ถือว่ายังดีอยู่นะ ได้เงินจากงานนะครับในช่วงที่ชาวราศีมังกรเนี่ยคุณจะรักเงินมากที่สุด นะหรือจะพูดภาษาแบบตรงๆอ่ะหน้าเงินนะประมาณนี้ชาวราศีมังกรนะนะ ต่อมา ชาวลัคนาราศีกุมส่วนราศีกุมเนี่ยจะเป็นคนที่รักตัวเองมากกว่าในดวงชะตาและวันนี้มีโอกาสที่จะมีการเงินการทองที่ดีเข้ามาด้วยนะครับในดวงชะตาคุณ นะเพื่อนฝูงอาจจะน้อยนิดนึงนะเพราะไม่ต้องไปใส่ใจอะไรมากมายดาวการเงินก็ยังมีเกณฑ์การรายจ่าย นะครับระวังในเรื่องของการใช้อารมณ์วันนี้คุณอาจมีเกณฑ์การจะเจ็บป่วยไม่สบายระวังในเรื่องของโรคกระดูกไปด้วย นะในดวงชะตาของคุณนะครับ ต่อมาเอางานไม่ดีนะงานไม่ดีต้องระวังนะชาวราศีกุม ต่อมาชาวลัคนาราศีมีนราศีมีนเนี่ยการเงินไม่ค่อยดี <coughs> นะเพื่อนด้วยนะต้องระวังไว้นิดนึงในดวงชะตา นะครับ ดาวประจำตัวของคุณเนี่ยวันนี้ก็ยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับ ในดวงชะตานะระวังในเรื่องของคำพูดคำจาไว้ด้วยทำอะไรโดยความไม่ประมาท นะครับ การเงินก็ยังบอกนะมีเรื่องเสียเงินนะครับ โอเคอันนี้ครบแล้วสิบสองราศีนะ เดี๋ยวจะมาเสี่ยงไพ่ดูให้เพิ่มเติมนะครับว่าดวงชะตาของคุณในวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะ ชุด ใบที่หนึ่งนะคะ ใบที่สอง ชุดใบที่สาม โอเคนะให้เวลาสิบวินะเริ่ม เจ็ดโงซาสี่โงฉิบป่วยก็จับนะ โอเคสำหรับคนที่เลือกไพ่ใบที่หนึ่งก่อนวันนี้คุณได้อะไรนะครับ ฟ้า วันนี้คุณได้สิบไม้เท้านะเพราะฉะนั้นในเรื่องของงานของคุณเนี่ยงานอาจจะเยอะ นะครับในช่วงที่คุณอาจจะมีความเครียดในเรื่องของการงาน นะครับอาจจะเบื่อกับงานเพราะงานเยอะนะแต่ความเครียดมันก็ต่างกันนะบางคนบอกไม่มีงานเลยว่าจะหางานลำบากเหลือเกินแต่บางคนมีก็มีแบบเยอะแยะมีแบบปวดหัวนะส่วนในเรื่องของการเงินของคุณเนี่ย ถือว่ายังดีอยู่มีเงินให้ใช้จ่ายอยู่แต่คุณไม่ค่อยมีเวลาไปใช้จ่ายเรื่องเงินเรื่องทองของคุณนะครับ ในเรื่องของความรักคุณก็อาจจะแบกรับในเรื่องของภาระต่างๆในด้านของความรัก นะแต่ก็ไม่ควรจะไปเรียกร้องอะไรจากคนรักคู่ครองมากเกินไป นะในดวงชะตาของคุณ ต่อมาคนที่เลือกไพ่ใบที่สองวันที่คุณได้ แปดไม้เท้านะ เพราะฉะนั้นจะมีความเจริญเติบโตที่ดีในเรื่องของธุรกิจการงานของคุณ นะครับเป็นอย่างดีการเงินลูกค้าก็จ่ายเงินดีด้วย นะครับบางทีก็จ่ายเงินให้ก่อนคุณด้วยเช่นกัน นะส่วนในเรื่องของความรักคุณจะมีเสน่ห์ต่อเพศตรงกันข้ามมีโอกาสในเรื่องของความรักอย่างรวดเร็วด้วยเช่นกัน นะครับต่อมาคุณเลือกไพ่ใบที่สามวันนี้คุณได้ฟอบ ได้เจ็ดเหรียญนะ เพราะฉะนั้นดวงของคุณเนี่ยทำอะไรก็แล้วแต่ก็ต้องใช้ระยะเวลานิดนึงถึงจะประสบผลความสำเร็จ นะครับในเรื่องของงานคุณอาจจะต้องใช้ความรู้ความสามารถหรือทักษะ นะอย่างต่อเนื่องนะครับส่วนในเรื่องของการเงินเนี่ยคุณจะต้องเคลียร์บัญชีอะไรให้เรียบร้อยก่อนแล้วค่อยลงมือทำนะงานต่อไปส่วนความรักของคุณเนี่ยจะต้องใช้ระยะเวลาในการศึกษาค่อยๆเรียนรู้นิสัยใจคอกันไปนะถึงจะดีในดวงชะตาของคุณนะ โอเคอันนี้คือคำทำนายพยากรณ์โดยภาพรวมในดวงชะตาทั้งสิบสองราศีนะครับ ถ้าท่านใดสนใจดูดวงชะตาอาจารย์ นะครับหรือจะบูชาดวงนะโมพุทธายะนะเสริมดวงชะตาให้เป็นมหารวยเพื่อความเป็นสิริมงคล นะครับในตอนนี้ก็สามารถสั่งจองได้แล้วนะครับเออก็ถือว่าจะได้มีโชคลาภเข้ามาหาคุณนะครับหลายคนเนี่ยบูชาไปแล้วก็มีลูกค้าเข้ามาดีนะครับเออบางคนก็มีโชคลาภเล็กๆน้อยๆลอยเข้ามานะมันก็แล้วแต่นะครับเออเพราะฉะนั้นคุณจะต้องอย่าลืมสวดมนต์นะ นะครับถ้าสวดวันละเก้าจบได้ยิ่งดีนะครับจะเป็นมงคลจะเรียกโชคลาภเข้ามาคุณเนี่ยประมาณสามวัน แต่ลาภนั้นเนี่ยมันจะมาแบบแบบไหนเนี่ยอีกอย่างนะเออของกินของใช้มีคนซื้อของมาฝากหรือ อย่างอื่นก็ได้นะครับ โอเคก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดแชร์คลิปกดกระดิ่งให้ให้อาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ